รอแจ้งอย่างเดียวครับว่าจะไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดบอกว่าประธานเอ็มบัปเป้ครับรอแจ้งให้กับทางเปเชรับทราบว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่แล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเลอปาริเซียงครับบอกว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้รอแจ้งไปที่เปเชเกี่ยวกับการไม่ต่อสัญญาใหม่กับสโมสรให้รับรู้ในเร็วๆนี้ อนาคตของเอ็มบัปเป้อยู่บนความไม่แน่นอนครับหลังจากมีการออกมาเปิดเผยว่าเขาจะไม่ใช้เงื่อนไขขยายสัญญาออกไปหนึ่งปีทำให้ของเดิมจะหมดในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยพยายามจี้เบียงเอเย่นของเอ็มบัปเป้ครับเกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องอนาคตโดยบรรดาสื่อทั้งในและก็นอกฝรั่งเศสคาดหมายว่ามีแนวโน้มสูงเลยที่เอ็มบัปเป้จะไม่ขยายสัญญาออกไปล่าสุดครับสื่ออย่างเลอปาริเซียงลงข่าวว่าเอ็มบัปเป้ตัดสินใจแล้วไม่ต่อสัญญาออกไปแน่ๆและเตรียมตัวแจ้งไปที่สโมสรอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ กรณีนี้ทำให้เจ้าของสโมสรที่กาตาร์รวมไปถึงประธานใหญ่อย่างนาเซอร์อันเคไลฟี่หัวเสียกับการตัดสินใจของเอ็มบัปเป้ไปอย่างมากนะครับไม่พอใจทางด้านของเอ็มบัปเป้พร้อมลงเล่นจนครบสัญญาถึงกลางปีหน้าผิดกับเปเชครับที่เตรียมหาทางปล่อยตัวเอ็มบัปเป้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยจะหาว่าไม่ต่อสัญญาใหม่นะครับโอ้โหเอาล่ะสิครับมันขัดกันซะแล้วต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงครับโอ้ไม่น่าจะต่อสัญญากับเปเชออกไปหรือเปล่าสำหรับเอ็มบัปเป้รอแจ้งในเร็วๆนี้นะต้องมาตามครับจะเป็นจริงหรือเปล่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม